เอามาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ มา วันนี้ผมพา FC เราพาพี่น้องเรามาดูนะฮะ รถไทเกอร์คันที่ผมเคยลง คอนเทนต์ไว้อะแล้วทีนี้ ผมจะขายราคาลดลงถูกๆแบบถูกๆเลย ถูกที่คิดว่า ถูกอะสำหรับ FC เราพี่น้องเราใครที่อยากเอาไปปั้นนะครับ มาหาผม เนี่ยเครื่อง 5L อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ 5L ยังเหมือนเดิม ปกติตำหนิคือมาครับทำไมผมถึงขายราคานี้ นะฮะดูตำหนิครับ โดนไฟลวก <laughs> โดนไฟลวกด้านนี้นะครับโดนไฟลวกครับ แล้วทีนี้มันขับได้ปกติไหมอะไรยังไงไหม ภายในครับมาขายตามสภาพแบบนี้เลยจะขายถูกๆครับ มาใครที่จะเอาไปปั้นโทรหาผมคันนี้ ที่ผมเคยลงไปหลายๆครั้งที่ผมเคยลงไว้แสนกว่าบาทอ่ะจำได้ไหม ที่ผมเคยลงไว้แสนกว่าบาทอ่ะโฟร์ diff lock ตัวเนี้ยนะครับ นี่โฟร์ diff lock ตัวนี้วันนั้นบาง เอาไปจอด เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ ว่ามันเป็นไปมายังไงนะฮะคันนี้ครับ ดู แบตเตอรี่ไม่มี <laughs> เอาไปดีใส่จากไอเพิ่น เอาดีๆเอาดีๆ เรียบร้อยครับมาครับ เดี๋ยวให้ช่างบัง ขับไปข้างนอกครับว่ามันยังขับได้เหมือนเดิมไหมแล้วทำไมเหตุผลเพราะอะไรผมถึงจะขายราคานี้ทั้งที่ผมเคยทำคอนเทนต์ลงให้ FC เราให้พี่น้องเราดูว่า ผมขายราคาแสนกว่าคันนี้นะฮะแล้วผมจะขายราคานี้ในวันนี้เพราะอะไร นะฮะมาดู เฉพาะช่วงล่างก็น่าจะคุ้มแล้วล่ะที่ผมจะขายวันนี้นะฮะเครื่องเกียร์ช่วงล่างก็คุ้มแล้วเอาดูเห็นไหมครับระบบโฟครับดูครับ ดูครับ เหมือนเดิมครับใช้ได้ครับได้เหมือนเดิม แต่ว่า เอาไปทำสีหน่อย เก็บสีหน่อยแลมโบกินีนะครับแลมโบกินี <laughs> มา บางเอาตรงนี้ดู ระบบโฟอะไรที่ถ้าใครติดตามผมจะรู้ว่าคันนี้ผมเคยลงคอนเทนต์ไปครั้งหนึ่งแล้วใช้งานได้ปกติไหมอะไรยังไง เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมครับผมบอกเลย
แอร์เย็นเหมือนเดิม
แอร์เย็นเหมือนเดิม <laughs> เห็นไหม แอร์เย็นเหมือนเดิมอ่ะ บังเปิดฝาโปร่งข้ามไว้นั่นละเราเจ้ายางมาพี่ เดี๋ยวผมมาสัมภาษณ์ครับ มาสัมภาษณ์พี่น้องเขาให้พี่น้องเขาฟังกันนะ เหตุผลเพราะไฟลามทุ่ง
ไฟลามทุ่งครับผม
เอาไปจอดไว้ข้างหลังร้าน
ครับผม
ก็คือเพราะ
เคลียร์พื้นที่
เคลียร์พื้นที่พอเขาเกี่ยวข้าวเสร็จใช่ไหมครับเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วหลังร้านผมมันมีทุ่งนาด้านข้าง ก็ไม่ทุ่งนาใครแล้วครับทุ่งนาตัวเองนี่แหละ แล้วทีนี้นะฮะ ผมเอาคันนี้ไปจอดไว้หลังร้านนะครับ แล้วทีนี้เขาเผาฟางอ่ะ เผาฟางเสร็จปุ๊บนึกว่า มันดับแล้วนะครับ ก็ทิ้งไว้นี่ระบบอะไรใช้งานได้หมดปกติเหมือนเดิมนะครับก็ทิ้งไว้พอทิ้งไว้เสร็จปุ๊บไฟมันลามทุ่งมาโดนแล้วมันมาลวกฝั่งนี้มาดู นี่ มันมาลวกฝั่งเนี้ยนะครับลวกฝั่งเนี้ยลวกตรงกันชนเนี่ยนะครับ ดีนะมันไม่ไหม้พวกยางพวกอะไรด้วยอะบัง ดีที่มันไม่ไหม้ครับดูครับ ลวกจนเป็นตำหนิแบบนี้ครับนี่คือตำหนิสำหรับ FC เราพี่น้องเราที่เอาไปขัด ถ้าทำสีใหม่ก็จบใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมแอร์เย็นด้วย ใช่ไหม
ใช่ครับผม
แอร์เย็นปกติเหมือนเดิมนะครับ
ไฟฟ้าใช้ได้หมดครับผม
เนี่ยประตูอะไรก็เหมือนเดิมครับไม่ต้องห่วงเนี่ยครับระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดครับ เหมือนเดิมนะฮะไฟลามทุ่งบ้านเขาก็ว่าไฟมันมาล่นพี่น้องพอไฟมาล่นปุ๊บจากที่ผมเคยลงไว้แสนกว่าผมจะขายถึกๆบาทเนี่ย
เปลี่ยนราคาแล้ว
ผมจะขายไม่ถึงแสน <laughs> เอาบังครับจืดไปถอยมาโชว์พี่น้องบ่ต้องเอาลงบ่ต้องเอาลง บ่ต้องเอาลงครับเลย มาครับ ผมจะขายถูกๆครับ มา ราคานี้ ไปครับ พอ แวบ ครับดู ถอยครับเนี่ย มา เหมือนเดิมไหมล่ะ มันก็เหมือนเดิมทุกอย่างอ่ะ เครื่องอะไรดีอะไรดีเหมือนเดิม ขนาดผมว่าจะขายเนี่ยผมยังคิดที่แบบจะเสียดายแต่ว่ารถผมมันเยอะ คำว่าเสียดายสำหรับผมก็คิดเฉยๆ แต่มันไม่เกิดขึ้นจริงหรอกครับ <laughs> คิดเสียดายแต่ก็ขายอยู่ดีครับ ดูครับดู FC เราพี่น้องเราท่านไหนที่จะเอามาเอาไปทำใช้ครับดูครับ ยังคงเหมือนเดิมนะรถอะ อะไรก็เหมือนเดิมครับบอกตรงเลยเหมือนเดิม ดูครับ ผมพาเดินดูรอบคัน กันชนหลังอะไรเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ใครที่เคยติดตามผมใครเคยดูคลิปผมนะครับ เนี่ยฮะ ก็ภายในก็คือมันยังไม่ได้อะไรอ่ะไปจอดทิ้งแบบตั้งแต่ทำคอนเทนต์นู่นอ่ะแล้วผมเอาลงไปจอดข้างล่างผมเคลียร์พื้นที่เคลียร์เทปูนด้านหน้าเนี่ยครับภายในเดี๋ยวเราทำใหม่หน่อย โอ้แอร์ไหมผมชอบแอร์เย็น จะพูดว่าเย็นจนหนาวก็ยังได้ภายในห่อใหม่อะไรใหม่ เอาไปใช้งานกันครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ผมทำให้เรียบร้อยครับตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่หน่อยทำสีใหม่ เก็บสีใหม่มันเด่นทั้งคันนะรถอ่ะ ใช้ไปเถอะนะฮะ เอาจริงๆใช้ไปเลยนะครับ FC เราพี่น้องเราใช้ไปครับรถแบบนี้ใช้แบบไม่ต้องไปซีเรียสอะไรราคาที่ผมจะเปิดขายเนี่ย บางจอดทะแย่งไล่นี่ เพื่อจะถ่ายปกบอเจ้าหันถ่ายมาทั้งผมหันหน้ามาทั้งพุ่นเบียงๆยังหน่อยเวลาถ่ายมันจะเห็นป้ายแมน อ่ะดู 4 wheel diff lock เครื่อง 3,000 ครับ Tiger 4 CW diff lock เครื่อง 3,000 สำหรับ FC เราพี่น้องเราไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมาที่มีแมคโครนะครับเอารถคันนี้ไปวิ่งน้ำมันนะ เอาไปวิ่งส่งน้ำมันวิ่งส่งนั่นส่งนี่ ได้หมดผมบอกเลยนะฮะ คันนี้ ราคาที่ผมจะขายเนี่ยขายแบบ ไม่ถามแฟนด้วยนะ ถ้าบ้านภาษาพี่น้องเขาภาษาอีสานบ้านผมก็ถามแบบบ่ถามขายแบบบ่ถามเมียขายแบบบ่ยานเมียไป <laughs> แล้วถ้าผมจะขายแฟนผมไม่มีสิทธิ์มาค้านนะ ผมบอกให้เลย <laughs> หุนหวยไหมพี่น้อง หุนหวย จักสิเบลความผิดกับไผผู้จุดกับแม่นผู้ใด เจ้าแม่นบ่บังมันผู้ไปจุดไฟ นายยิ้มเห็นไหมเห็นไหม ลูกน้องผม 4-5 คนเนี่ยไม่ใช่ลูกน้องทีมงานผม 4-5 คนเนี่ย ผมถามว่าใครเป็นคนจุดก็มีแต่ยิ้มแล้วผมจะพูดยังไงทีนี้ด่าใครก็ไม่ได้ทีนี้ ผมเลยเอาสร้างหัวมัน ว่าแต่พวกเจ้าบ่เป็นหยังกับพ่อแล้ว <laughs> ไฟมาล่นพี่น้องจักผมสิว่าความใดจักสิว่าจังไหนเอ้ามา บัง ขายจัก 89,000 ได้บ่
ก็พอดีนะ เพราะมัน full ขับได้หมด ระบบมันใช้ได้หมดทุกอย่าง
ระบบใส่ได้เบิด
ใช่เสียแต่องค์ประกอบครับผม
เจ้าใจผมขาย 89,000 อีหลีติ
ก็เอาใส่ใจลูกค้า <laughs> เอาถูกสุดๆสำหรับลูกค้า <laughs> โปรโมชั่น <laughs> ไม่มีแล้วราคานี้แล้ว
89,000ผมบ่ขาย ผมสิขาย 80,000 ถ้วน
เอา ดู
80,000 ถ้วนมา
เอา
80,000 ครั้งที่ 1 80,000 ครั้งที่ 2 80,000 ครั้งที่ 3 มา ทะเบียนขาด1 ปีนะผมจะขาย 80,000 ขายย้อนความสูญพี่น้องผมบอกซื้อๆรถ ราคานี่จะหาใส่รถโฟเครื่อง 3,000 เฉพาะเครื่องเกียร์มันก็ปาเข้าไป 50,000 แล้วผมขาย 80,000 มาใครเร็วคนนั้นได้รถขับได้วิ่งได้แอร์เย็นเฉียบนะครับ พวงมาลัยอะไรช่วงล่างใช้งานได้หมด diff lock ด้วย 80,000 มา เดี๋ยวจะว่าผมบ่ใจพี่น้อง ใจลื่นผมก็หายากด้วยผมว่า <laughs> โอเคครับ FC เราพี่น้องเรานะผมอธิบายอีกหนึ่งครั้งนะฮะ ตำหนินะ มีไฟลวกด้านนั้นก็ไม่ได้เสียหายอะไรเสียหายก็ตรง มันลวกสีอะสีรถ ถ้าใครเอาไปทำสีใหม่ทั้งคันก็จบครับ ไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันเป็นอะไรยังไงทำสีใหม่จบเลย 80,000 บาทนะครับทำสีใหม่อีก ในความคิดผมนะทำสีใหม่อีกสักหมื่นสองหมื่นนะครับ ปิ้งทั้งคันภายนงภายในทำใหม่หมดนะครับ 80,000 บาทนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 0956643826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ชื่อนี้การันตีความถูก ชื่อนี้การันตีความมัน ชื่อนี้การันตีความชัวร์ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่านที่เล่าให้เพื่อนฟังว่ารถถูกอยู่กับผมมีจริง ขอบพระคุณทุกท่าน มาก ๆ ครับ เอามือลูบดิ
บาน